สวัสดีครับ มาชมรีวิวเครื่องเสียงโซนี่กันนะครับ อันนี้มีเฉพาะตัวเครื่องนะครับ มีมาชั้น แอมป์ และก็ เอฟ เอ็ม นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ และก็สามารถเล่น USB MP3 ที่อ่านไฟล์ Lossless ได้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในโหมด ซี ดี นะครับ FM นี่รับได้ชัดเจนติด stereo เลยนะครับ ส่วน Input ข้างหลังนะครับ มีเพียบเลยนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ มี Input วิดีโอ Input เอ็ม ดี Input ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วน Sub Out ช่อง Sub Out ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้หน้าจอสดใสชัดเจนนะครับ ไฟสีส้มคลาสสิกมากๆนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test เสียง ให้รับชมรับฟังกันนะครับ
อยากจะเป็นยังไง คิดถึงไหนก็เอาสักทางจะเอายังไงไอ้ตุ๊ดตู่ อย่าให้มีปัญหา บอกสักทีบอกมา พอขอยังไงก็เอา จะเอายังไงไอ้ตุ๊ดตู่ เราอารมณ์ดี เธอก็ทำท่าเซ็ง เรากำลังซึม เธอก็คอยร้องเพลงเก่ง เราจะไปกิน เธอก็นอนลูกเดียว เราจะไปนอน เธอก็กินท้องบวมเป่ง ปวดหัว รู้ไว้เลยมันปวดหัวคิดยิ่งคิดยิ่งกลุ้มใจ เอายังไงล่ะตุ๊ดตู่ ยังไงกันดีละตุ๊ดตู
สวัสดีครับ
่
มาชมรีวิวเครื่องเสียงโซนี่กันนะครับ ตัวนี้มีเฉพาะตัวเครื่องนะครับ มีมาชั้น แอมป์ กับ เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เอช ซี nx สามร้อย AV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงดีจริงๆนะครับ หน้าจอสีส้มนะครับ คลาสสิกนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนไม่ขาดหายเลยนะครับ จอไม่ซีดจางนะ บอกได้เลยว่าแจ่มจริงๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีระบบ Pro Logic ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เสียงออกครบ ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ และผมได้ทำการติดตั้งบลูทูธเพิ่มเติมนะครับ และสามารถเล่น USB ได้ด้วยนะครับ USB อ่านไฟล์ MP3 แล้วก็ไฟล์ Lossless ได้ด้วยนะครับ
อยากจะเอาแบบไหน
นี่ครับ มาดูครับไฟหน้านี่คือไฟล์ demo นะครับ
อยากจะเป็นยังไง
หน้าจอนี่สดใสชัดเจนนะครับ นี่ตัวหนังสือไม่ขาดหายเลยนะครับ
คิดถึงไหนก็เอาสักทาง
ปุ่มกดผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ วอลลุ่มก็ดีนะครับ ไม่รวนนะครับ
ปัญหา
จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ภายในก็ซ่อมบำรุงให้อย่างดีนะครับ สีฝาจะเป็นเก็บสีมานะครับ ตัวนี้จะเก็บสีบอลเงินมาให้นะครับ และได้ทำการโมพัดลมด้วยนะครับ ให้ติดตลอดเวลาเพราะว่ารูระบายร้อนเขาน้อยนะครับ นี่นะครับ มีแค่นี้เอง มันจะระบายร้อนไม่ทันเพราะว่า ตัวเครื่องแน่นนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวเครื่องแน่นหม้อแปลงใหญ่นะครับ
อย่าให้มีปัญหา
นี่นะครับรูยู เอส บีจะอยู่ด้านบนนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ
บอกสักทีบอกมา
นี่มาดูด้านข้างนะครับ
ขอขอยังไงก็เอา
พอเก็บสีแล้วก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับ
จะเอายังไงไอ้ตุ๊ดตู่
เพราะว่าสีเดิมมามันมันสีมันถลอกนะครับ สีครอบฝาก็เก็บให้เป็นสีเดิมก็สีเดิมก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์เงินแบบนี้แหละครับ มาดูด้านหลังกันครับ นี่ด้านหลังนะครับ พัดลมจะติดตลอดเวลานะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ช่องเสียบ USB นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ช่องใส่สาย FM นะครับ FM ใส่ช่องนี้นะครับ นี่ Input จะเยอะมากนะครับตัวรุ่นนี้ อันนี้เป็นช่อง Input วิดีโอนะครับ ตรงนี้เป็นช่อง Input เอ็ม ดี นะครับ ตรงนี้เป็น Input ห้าจุดหนึ่ง นะครับ Sub Out ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นช่องลำโพงคู่หน้า ซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นช่อง center นะครับ อันนี้เป็น surround นะครับ ซ้ายขวาเป็นระบบ Pro Logic ห้าจุดหนึ่ง นะครับ NX สามร้อย นี่เสียงเพราะนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เสียงดีมากๆครับ ใครหาตัวที่ฟัง ห้าจุดหนึ่ง เสียงเพราะๆนะครับ แนะนำตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ NX สามร้อย AV นะครับ เปิดเครื่องกันดีกว่าครับ test มา test FM ก่อนนะครับ FM รับได้ชัดเจนนะครับ ติด stereo เลยนะครับ
To partially reopen to foreign travelers.
FM นี่รับได้ชัดเจนมากนะครับ บอกเลยครับ นี่นะครับ ไฟ stereo นะครับ นี่นะครับ ติด stereo นะครับ
ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เดี๋ยวมา test บลูทูธกันนะครับ
และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
บลูทูธต้องเข้าไปที่โหมดซี ดี นะครับ
สำหรับพายุไต้
นี่นะครับ เข้าไปที่โหมด ซี ดี นะครับ กดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ชื่อบลูทูธเขาจะชื่อว่า นี่นะครับ ชื่อบลูทูธนะครับ เอช ดับเบิลยู บี ที นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วมันจะเชื่อมอัตโนมัตินะครับ เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกับแอป Spotify นะครับ มาฟังกันแบบคู่หน้ากันก่อนนะ นี่เสียงคู่หน้านะครับ
คนจนคืออาย วันวาเลนไทน์ยังไปใต้หนู ก็เพราะ หัวใจไรคู่หากินหาอยู่บนทางดิ้นรน เมื่อใจอ้างว้าง ก็เปิดทางนี้ผู้ชุมชน ตานกาตาส่งร้านค้าตำบล
วอลลุ่มนี่หมุนตามมือนะครับ
แบบจนจน คนบ่มีแฟน รถขับเคลื่อนล้อหน้า คูโบตาเป็นหมู่คู่ใจ
เดี๋ยวมาฟัง ห้าจุดหนึ่ง กันนะครับ
หน้า
กดไปที่โปรจิตนะครับ
บุญบ้านใดขับไปฟังลากะแมน ชุดเก่งของอายคือส่งยีนกับเสื้อยืดผู้แทนหากินมันสิกันดานแสนหัวใจฟอนแอนแม้ชีวิตยังจน ไอ้หนุ่มชุมชน มีคนอ่านนามให้ เอิ้นหมุกต้มไก่ ใส่ใบ บักขามยามนยอดผู้เข้ามาหน้าไม้ มอบเพลงจากใจ ให้ผู้หลังคนผ่านอายดีเจชุมชนเปิดเพลงโดนโดนให้คนฟังหน้ากัน คนจนคืออาย
เดี๋ยวผมจะ test ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
วันวาน
ลำโพงซ้ายนะครับ ลำโพง center นะครับ ลำโพงขวานะครับ surround นะครับ ลำโพงซ้าย center ขวา surround เสียงออกครบนะครับ
กว่านั้นสิกู้เงินกองทุนหมู่บ้านมาช่วยสร้างฝัน ในวันแต่งเรา ไอ้หนุ่มชุมชนมีคนขนานนามให้ เอิ้นหมูกินต้มไก่ ใส่ใบ บักขามยามนยอดผู้
เดี๋ยวมาฟังคู่หน้ากันครับ
เพลงจากใจ ให้ผู้หลัง ผ่านอายดีเจชุมช
นี่เสียงคู่หน้านะครับ
นเปิดเพลงโดนโดนให้คนฟังน้ำกัน คนจนคืออายวันวาเลนไทน์ยังไปใต้หนู ความจนสอนให้คนสู้กับพอได้อยู่มุมมือมุมบ้าน แต่ถ้าได้น้องมาประคองคงดีกว่านั้น
เดี๋ยวผมจะลอง USB นะครับ นี่นะครับ USB เดี๋ยวมา test กันนะครับ เสียบ USB ได้ตรงนี้เลยนะครับ โหมดจะตัดเป็น USB เลยนะครับ นี่นะครับ
ไป หากรู้ว่าวันหนึ่งจะรักเธอ หากรู้ว่าวันหนึ่งจะต้องเผลอใจไปอย่างนั้น ฉันคงไม่มีวันจะเป็นเพื่อนเธอ เหมือนไกลเท่าไร ยิ่งไม่ชัดเจน เธอยิ่งไม่เห็นยิ่งมองข้ามไป มันปวดร้าวหัวใจขนาดนั้น ทุกสิ่งที่ทำให้ไป เธอไม่เคยรู้ไม่เคยจะลองคิดดู ว่ามีความรักอยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ตรงนี้
ขอบคุณที่รับชมนะครับ คนที่ชอบฟังเพลงดูหนังฟังเพลงนะ ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย ไม่ผิดหวังจริงนะครับ เสียงเพราะมากๆครับ แถมหน้าจอคลาสสิกนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ภายในนี่วัตต์สูงนะตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ วัตต์สูงนะครับ ขับตู้ สิบสอง นิ้วได้สบายนะครับ ตัวแรงนะครับ บอกเลยนะครับ รุ่นนี้ เสียงดีครับ นานๆมาทีนะครับ กับ เอ็ม เอส ซี เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย AV นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ